ห้าหกคนเลยอะ
คนมาแถวนี้หมดเลยนั้นลุงแบบทุกคนมากันทุกคนอะมาทุกเจ้าอะ
โอ้ยเก็บอาวุธก่อน อยู่ใกล้ขุนนางไม่ได้งั้นเก็บอาวุธ นี่ผมในคนนี้นะคนที่ย่อๆเนี่ยกำลังเอาเอาเนี่ย
โอเคโอเคครับ เอ้ยผมต้องเก็บมาไว้ไหนวะเนี่ย อ๋อนี่อุ้ยเขามีที่จอดม้าด้วยว้าย ที่จอดเพื่อเลยดิ
ดูดิ มาแล้วมาแล้ว
อืมเอ้ย <chuckles> มาแล้วมาแล้ว
อืม
จ้องหน้ากันนะครับจังหวะนี้
พี่แกปิดแล้วแค่พี่แกปิดไมค์ปิดหูฟังแล้ว
มาละมาละ
อ่าไม่ใช่ห้อง VIP ใช่ไหม
ใช่ข้าขอเป็นธรรมดาก็พอไม่จำเป็นถึงขนาดนั้น
<coughs>
อ่าได้เลยได้เลยได้เลย
ที่นี่เขาใช้เงิน
เชิญท่านนั่งได้ตามสะดวก
ที่ข้าขอถามสักนิดหนึ่งว่าที่นี่เขาใช้เงินตราอะไรหรือร้านนี้
อ่าใช้เงินตราประเภทที่จะใช้อยู่ก็
เรามีคำถาม
จะมีหลักหน่วย
นะครับ
หลักสิบแล้วก็หลักร้อย
ร้านค้าอยู่ตรงไหน
อืม
ก็
เออ
เม็ดนี้
เลาะขอบเมืองทางซ้ายมาครับต้องเลาะขอบเมืองทางซ้ายมาถ้ามาทางตลาดนะครับ
ก้อน ไอเม็ดเงินนี้จะเรียกว่าจะใช้เป็นหลักหน่วย
ขอบเมืองทางซ้ายก็คือจากศาลากลางอะเหรอ
ไอ้ก้อนเงินก้อน เงินตัวนี้จะใช้เป็นหลัก
ใช่ครับใช่ครับ
สิบ แล้วก็ก้อน
ข้ามแม่น้ำ
อ๋อโอเค
ทองแดงตัวนี้จะใช้เป็นหลักร้อย
หลักมาด้วย ต้องข้ามแม่น้ำหลักมาก่อน
โอเค
โอเคโอเคท่านผู้เฒ่าข้าเข้าใจแล้วล่ะแล้วถ้าข้าแบบว่า
ครับ
นั่งเฉยๆไม่ซื้อนี่ท่านอืมว่าอะไรไหม
นี่เธอจะบ้าเหรอ
ก็
เอาหน้า
ท่านคิดอย่างที่ข้าคิดใช่ไหม
ก็แล้วแต่ท่านแหละเพราะว่า ถ้าไม่มีลูกค้าเยอะก็
<laughs>
ถ้าไม่มีลูกค้าเยอะก็นั่งได้อยู่
เห็นไหมล่ะข้าบอกแล้วผู้อาวุโสส่วนใหญ่ก็เป็นนี้กันหมดแล้วนะเขาไม่ได้มีมุมมองแคบๆเหมือนเจ้าหรอกนะเจ้านะพ่อค้าตัวน้อย
ใช่ เออ
ค้าตัวจ้อย
เออจริงๆเลย
นะข้าพูดเล่นนะข้าแค่ถามเล่นๆนะเอาว่าเดี๋ยวข้าไป ดูกันนะว่าข้าจะกินอะไรนะแต่ข้าไม่มีตังค์จริงๆเนี่ยข้าอยากได้ตังค์จริงๆอะตอนนี้
ข้าต้องวิ่งกลับไปเอาตังค์ที่บ้านใช่ไหม
ไม่ข้าแค่รู้สึกว่า ไม่เราไม่ขอคนแถวนี้เอาล่ะทั้งนั้นนะ ดูมีบารมีดูมีตังค์กันหมดเลยเข้าใจไหมคือถ้าหัวเราตายได้แต่ตังค์เขาอะข้าว่าอย่างนั้นนะ
รอบนี้ นี่เจ้าเอาจริงใช่ไหมเนี่ยเออ ให้มันได้อย่างนี้สิ
เออ สวัสดีท่าน ตรงนี้เสียงพี่แกเบามากนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายาม ปรับเท่าที่ปรับให้ได้นะครับ จริง คือขนาดเกมผมยังแทบไม่ได้ยินเลยนะครับ
ที่เป็นถือมารยาทที่ ค่อนข้างน่านับถือในฐานะของ ชนชั้นล่างเหรอ
ฮ่าฮ่าฮ่าข้าก็เป็นอย่างนี้แหละนะท่านพูดแบบนี้แล้วข้ารู้ได้เลยนะว่าท่านนะ ต้องมีเศษเงินที่อยู่ในซอกเล็บของท่านข้าอยากจะกินมันสักนิดนึงได้ไหมท่านข้าขอสักนิดนึงนะ
เฮ้ย ทำไมที่นี่ถึงเป็นแบบนี้ ทำไมถึงมีคนอยากขาดแคลนอย่างท่านมาอยู่ที่นี่ได้
ฮ่าข้าเป็นนี่คนเดียวแหละนะท่านเชื่อข้าเถอะเอางี้เอางี้เอางี้
ข้าเห็น หลังเจ้าละ
ถ้าท่านไม่มีตังค์ให้ข้าก็ไม่เป็นไรนะ ถ้าท่านอยากจะจ้างข้าก็ได้เหมือนกันนะแต่ว่าตอนนี้ข้ายัง ถ้าพูดตรงๆก็ ขี้เกียจอยู่แล้วมั้ง
ดูลักษณะการแต่งกายของเจ้าข้าก็พอเชื่ออยู่บ้าง
ไหมล่ะใช่ เอางี้ไง แล้วว่าแต่ท่านนี่รู้เรื่องสัญญาไหมเนี่ย น่าจะรู้แหละเพราะว่าท่านพูดได้สูงส่งขนาดนี้ ท่านพูดเหมือนว่าข้านะเป็นเนี่ย เหมือนมดตัวเนี้ยเลยนะ
อ๋อ ข้าก็นะ ปกติข้าไม่ค่อยได้พูดคุยกับคน
อืมแต่แล้วท่านพูดคุยกับอะไรครับเนี่ย
ไม่อะข้าไม่คุย ข้าอยู่คนเดียว แต่ตอนนี้เราพูดถึงไหนแล้วนะ
อืม นะข้าจำไม่ได้แล้วนะถ้างั้นเรากลับไปเรื่องแรกเลยแล้วกัน ขอเศษเงินท่าน
เหตุอันใดข้าจึงต้องเจียนเงินของข้าให้กับเจ้าด้วยล่ะ
เพราะมันเป็นแค่เศษเงินยังไงล่ะข้าแค่อยากจะกินข้าว ท่านรู้ไหมข้าไม่ได้กินอะไรมาตั้ง3 เวลาแล้วร่างกายข้ามันต้องการสารอาหาร ข้าอยากจะตัวอ้วนให้มากกว่านี้
อ่ะ ข้าก็อยากถามนะ เจ้าเป็นสถาปนิกประเภทใดกันที่ไม่มีเงินติดตัวเลย เจ้าสร้างบ้านให้คนฟรีๆอย่างนั้นนะ
<laughs> ถ้าท่านอยากจะรู้ขนาดนั้นแล้วก็ เข้าไปนั่งคุยกับข้าข้างในสิ ไอ้คำว่าสถาปนิกของรัฐนะ ไอ้รัฐเนี่ยเลยนะตัวการเลยถ้าท่านอยากรู้แล้วนะ เราสามารถนั่งคุยกันได้นะเดี๋ยวข้านั่งตรงบันไดนี่ก็ได้ท่านจะไปนั่งหลังคาบ้านก็ได้นะ
อ่า
ท่านอยากได้ feel นั่นนะ
การที่เจ้า
ข้าคิดหิวจริงๆนะตอนนี้เฮ้ย
ขอให้เจ้ายอมรับมา ถือว่าเป็นความคิดที่ปราดเปรื่อง
ซื้อกินซื้อกิน
ไว้น่ะ
ได้สิ
ไอ้คนชอบหลอกประชาชนนี่ท่านมาที่นี่ทำไมนะเนี่ย
คือเงินน่ะ เรื่องเงิน เรื่องเงินทำงานอ่ะ
อือฮึ
เขาจะจ่ายให้อาทิตย์หน้าน่ะ
อาทิตย์หน้าเหรอ
ใช่แล้วก็ต้องเขียนเอกสารเซ็นเบิกด้วย
อ่า
เซ็นรับน่ะ
เห็นไหมท่านข้าบอกแล้วไอ้เมืองนี่มันเป็นอย่างนี้นะน่ะ
แล้วเจ้าไม่ เจ้าไม่อยู่สำนักงานพอดีแล้วเจ้าไม่อยู่สำนักงานพอดีเจ้าก็เลยอดนะอาทิตย์นี้นะ
ใช่เหรอ
ใช่
แล้วเจ้าไม่นั่งเหรอไอ้ฉี
ข้า ข้าคิดว่ามันดูเสียมารยาทกับท่านขุนนางไปหน่อยนะ เพราะงั้นข้าขอลุกดีกว่า
เอาหน้าฮะ ขุนนางอย่างนั้นเหรอ
นี่เจ้าเพิ่งรู้ตัวกันเหรอ ไอ้เจ้าบ้าเอ้ย
เจ้ารู้ได้ไงว่าเขาเป็นขุนนางเขายังไม่ได้บอกอะไรเลยนะข้าเห็นว่าเขาแค่แต่งตัวดูดีเฉยๆข้าก็เลยทักเขา
แค่ดูจากชุด
อันนี้มีตั้งให้ข้าบ้างอะไรเงี้ยนี่ท่านเป็นขุนนางงั้นเหรอ
ข้าไม่ได้อยากจะเรียกตัวเองว่าอย่างนั้น
เห็นไหมเขาไม่ใช่
ท่านไม่ใช่กันเหรอ งั้น ข้า คงไม่ขอเสียมารยาทเกินไปสินะ
ข้าพูดเล่นนะเนี่ยเขาแค่บอกว่าเขาไม่อยากเรียกตัวเองว่าเป็นขุนนางไอ้เจ้าเบื่อเอ้ยเอาละข้าเข้าใจว่าท่านคงไม่อยากนั่งหรอกนะแต่เอางี้แล้วกัน เออว่าแต่เจ้าของร้านไปไหนแล้วล่ะ ท่านจะเลี้ยงพวกเราจริงๆใช่ไหมสัก50
เอ้ย
บาทคงไม่เป็นไร
แล้วไอ้เจ้าบ้าที่ไหนมันเอากะหล่ำปีมายัดใส่ตู้ไปรษณีย์ข้าเนี่ย
อ๋อสงสัยจะเกิดเรื่องขึ้นนิดหนึ่งนะ
นี่
แต่ว่าท่านั่งท่านกับ ท่านั่งข้านี่มันสักครู่นะ จะปรับเสียงพี่แก
เฮ้ย
หืม
เอ็งทำงานยังไงวะ
เกิดอะไรขึ้น
อยู่ไหมเนี่ย
บุรุชิ
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
บุรพานเร็ว
อันไหนท่านพูดสิ
ฮัลโหล
โอเคดีขึ้นละ ว่าแต่เมื่อกี้มี
ที่มี
ใครสักคนหนึ่งมาโบกเวกโวยวายแถวนี้หรือเปล่าท่าน
เดี๋ยวข้านวดให้เอาเปล่า
นะ
เดี๋ยวข้านวดให้เอาเปล่า
อ๋อเมื่อกี้เจ้าต่อยข้ายังไม่รู้สึกอะไรเลยโน่จะรู้สึกอะไรนะฮะอ๋อ
นี่เลยท่าน
เออก็
โอ้ thank you หลาย
ถ้าต้องการอะไรท่านก็มาสอบถามที่โต๊ะตรงกลางลานได้นะ
ๆอืมได้ได้ได้ท่านอืม กูอยากรู้ว่าทำไมมันได้เยอะจังวะ แปลกๆนะเยอะเหมือนใครจะเสียตังค์เยอะนะเนี่ยเดี๋ยว150 150
กูรู้สึกอย่างนั้น
300 450เลยเหรอเดี๋ยว
แล้วเจ้ามีเรื่องอะไรที่ต้องคุยกับข้าล่ะฮะ
อ่าแน่นอนว่าจะมีละมั้ง
พูดมาสิ
แบบเนี้ยท่าน อืม ข้าว่าแซลมอนร้านนี้นี่ น่าจะสดใหม่มากเลย
นี่เหรอที่เจ้าอยากจะคุยกับข้านะฮะ
ข้าอยู่ที่นี่นะประมาณ10 ปีแล้วล่ะท่านข้าคิดว่าซูชิร้านเนี่ยอร่อยที่สุดเลยล่ะแต่ว่าแล้วนะข้าเพิ่งเคยมากินร้านนี้เป็นครั้งแรกอะท่านรู้ไหมข้าจะพูดยังไงดีเมื่อก่อนที่นี่มันไม่ใช่ร้านนี้อะ อืมมันเป็นแค่ พื้นที่ว่างนะแต่ใช่
อุ้ย
เจ้าเป็นคนสร้างใช่ไหม
นะไม่ใช่หรอกนะเฒ่าแก่ที่เนี่ยนะ อยู่กว่า <coughs> โอ้ซูชิติดคอเฒ่าแก่ที่นี่นะอยู่มานานกว่าค่ายท่าน ถามเขาได้เลยนะเขาอายุเท่าไหร่แต่อย่าเสียมารยาทดีกว่าข้าไม่รู้นะว่าท่านย้ายมานานแค่ไหนแล้วท่านย้ายมานานแค่ไหนแล้วอะ
ข้าเองก็จำไม่ได้แล้ว
เจ้ายืนหลับเหรอ
ก็แค่นึกถึงอดีตนิดหน่อย เออเดี๋ยวนะว่าแต่เอ๊ะ
เออ
โอ้นั่นคือความสามารถของท่านขุนนางกันหรือ
ท่านขุนนางสามารถสไลด์แผ่น เอาเอาเอา
อ๋อท่านท่านอ๋อท่านท่าน
อ๋อข้ารู้แล้ว ข้ารู้แล้วทำไมท่านถึงสไลด์ได้พอดีว่าเฟอร์รารี่ท่านกำลังจะถูกขโมยไง
ダダンダンダダンダダンダンダ。
เอาละท่าน เรื่องที่พูดไปก็มีแค่นั้นแหละที่จริงข้าก็อยากจะพูดให้มากกว่านี้นะ แต่ว่าในร้านนี้นะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของรัฐเหมือนกัน ท่านเข้าใจใช่ไหม
2,000 years later, 6.5 hours later, a few inches later, day two, day three, day four.
ใช่ท่านเข้าใจแหละโอเค
ท่านขุนนางสไลด์
ท่านอย่าเอาแล้ว
พี่แล้วกูถ่ายไว้ด้วยช็อตเด็ดไอ้เหี้ยช็อตเด็ด
เออ
กูกั้นขำไม่อยู่จริงๆไอ้เหี้ย ข้า น้ำมูกกูไหลเลย
เฮ้ย
โอ้ย
อ้าวท่านพูดได้แล้วเหรอ
อ๋อข้าแค่ไม่ค่อยอยากพูดปกติข้าไม่ค่อยพูดกับใครอยู่แล้ว
อ๋อแหมเงียบเป็นป่าช้าเลยปล่อยให้ข้าพูดคนเดียวนี่ไงท่านอยู่กับม้าเยอะเกินไปต้องอยู่กับคนบ้างนะฝึกปฏิสัมพันธ์สักหน่อย
เจ้าอยากจะลอง ขี่ม้าของข้าก็
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกท่านนะข้ากลัวว่าท่านจะสไลด์ตามม้ามา กูลืม
เจ้าลองก็ได้นะ
คือว่าข้าไม่รู้ว่าม้ามันคุมยังไงนะน่าจะโอ้
ข้าไม่เห็นอะไรทั้งนั้น เออเอออะไรเนี่ยเจ้า
น่าจะอย่างนี้นะโอ้ โอ้โอ้ค่อนข้างมันเลยมันดีดมากเลยโอ้ข้าไม่เคยชิมอะไรดีดขนาดนี้มาก่อนโอ้โอ้ คุณนางสไลด์
มันก็ยังจะแซวพี่เขาไม่เลิกใช่ไหมเนี่ย คุณนางสไลด์นะ
ตัวละครกูมันก็เป็นประมาณนี้แหละ จะออกแนวเหมือนคุณลุงปกติทั่วไปเลย ก็เนาะ จะพูดว่าเกรียนเกรียนขึ้นดีกว่าเพราะว่าสุดท้ายมันก็ไม่ขำเหมือนเดิมอะไอตัวนี้มันไม่ค่อยชอบขำเหมือนกันแต่แค่มันเกรียนคนอื่นไปเรื่อยเฉย สภาพ
พอโดนผมแบบว่าหมอที่รัก ฉันจะไม่ยอมเสียเวลากับหมอที่รักษาฉันไม่เป็นหรอกนะนี่
<chuckles>
roleplay เข้าไปน้อง
เออ เจอโล
roleplay หนักแน่นไหมตอนนั้นอ่ะตอนผมไปเจอคุณ
เลยเจอคนหยิ่งเข้าไป ไงแล้วโลผมอะโลผมเรียนไหม
คุณเจอ
ก็ตลกก็แบบบางทีก็มันก็แบบ character อ่ะมันก็สนุกดีนะตลกตรงที่แบบ อยู่ๆก็แบบว่าโอเคไหนๆก็แบบถูกใจแล้วเป็นสถาปนิกมาเลี้ยงหน่อย <laughs> แล้วอยู่ๆก็เล่าเรื่องตัวเองแล้วบางหนึ่งก็เล่าเรื่องอื่น <laughs> แล้วบางหนึ่งก็เล่าเรื่องตัวเองอีกทีหนึ่ง
มันต้องอย่างนั้นแหละครับ
<laughs> โฟกัสไม่ถูกเลย
แล้วตอนคุณเจอผมรู้สึกไงบ้างอะตอนที่คุณ
เออนะพูดจากใจขึ้น
นะ
เจอผมอะตอนที่ผมเดินผ่านอะเดินเข้าไปถาม <chuckles>
ไม่ค่อยรู้สึกอะไรนะไม่ค่อยได้คุยด้วยซ้ำอะ
หมายถึงล่อเกวียนเหรอครับ
ใช่ครับตัวล่อ
อืม
นี่ขายตัวละเท่าไหร่ครับ
อันนี้เหรอตัว1,500ครับธรรมดา1,500
อ่ะ1,500อีกเหรอ
ใช่1,500ถึงก็ถูกอยู่นะ
โอ้1,500น้องว่าไง สภาพ
เฮ้ย <laughs> ตัวธรรมดา 1,500ตัวแรงเหรอ
ก็ว่าแล้วทำไมเขาขี่กันเต็มเลย
อ่าถ้าขึ้นเป็น3,000ตัวแรงก็อยู่ที่5,000ฮะ
ตัวแรง5,000เนาะ
ใช่
ตัวแรง5,000ตัวแรง5,000นะ
7,000เท่าเดิมแรงสุดคือ7,000มันมีแรงกว่านี้อีกแต่ว่าอันนั้นต้องผสมเอา
อืมตัวผสมนี่มีข้อดีอะไรบ้างครับ
ตัวผสมมันมีโอกาสที่จะได้ยีนเรียกยีนแล้วกันยีนเด่น จากฝั่งใดฝั่งหนึ่ง
อ๋อยินเด่นยินด้อย
ถ้าสมมุติว่ามีตัวหนึ่งมันโดดสูงอีกตัวหนึ่งมันวิ่งเร็วสองตัวเนี้ยมาผสมกันมันก็จะเร็วมันก็จะทั้งโดดสูงและโดดมันอาจจะโดดสูงแล้วก็วิ่งเร็วด้วย แต่ทางกลับกันอ่ะบางตัวมันอาจจะโดดเตี้ยลงแต่ก็อาจจะวิ่งเร็วมาก
หนึ่งสอง สาม สี่ห้าหก 1,300เนาะ1,300เอ้ย13,000 13,000เฮ้ย <laughs> ในที่สุดข้าก็เจอแกแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมมีตัวแบบนี้อยู่บนโลกใบนี้ด้วยเอ้ย
เจออะไรน่าสนใจ
อ่ะ เฮ้ย อะไรวะ ก็คลิกได้ปกตินะ ตาย อ่ะ อะไรวะเนี่ยหนีก่อน เกิดอะไรขึ้น
ขายยาหรือแบบคำถามคือขายยาหรืออันนี้วะ หรือแบบเอายามาให้เราวะเหมือนลองทดลองอ้าวโอ้คุณ
เฮ้ยหลบ
ท่านมาทำอะไรที่นี่ครับ
น่าจะไม่ใช่เรื่องดีที่สู้กับมันโดยตรง
ตัวไหนอะเหรอครับ ท่านเจอ ดำๆงั้นเหรอ ผมไม่เห็นอะไร
กูเนี่ยผู้โดนกูกำลังโดนอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ด้านล่างเหรอ
กูกำลังดูอยู่ไอ้เหี้ยกูโดนหมาป่าเล่นงานเดี๋ยวมัน
มันไม่เป็นมิตร ผมเคยโดนมันเผาระวังครับท่าน <chuckles>
เออกูน็อกเลย
อยู่ไหน เดี๋ยวไปชุบก่อน
ไอ้เหี้ยหมาป่าเวน
ช่วยอันนี้อยู่ช่วยอันนี้ท่านหญิงอยู่ ท่านหญิงกำลาบไปตัวนี้เหมือนกันกูเจอเหมือนกันหน้าบ้านกู
โอ้โห
<chuckles> ชิบหาย
เวลาโลมันยังไม่หมดไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูตาย
ท่านหญิงผมต้องไปช่วยสายของข้าก่อนเพราะงั้น
ไม่ทันละ
ท่านจะหลบอยู่นี่ก็ได้
ไม่ทันละ เจอกันนะเจอกันนะทุกคนลาก่อน
อยู่ไหนพัด โอ้แกน้องของท่าน
ลาก่อน
ข้าต้องไปหาเพื่อนข้าก่อน
เออ
ไม่นะ มูโดชิ มูโด
คุณยังไม่ตายอันนี้คุณติดไอ้นี่ครับคุณโดนอุบัติเหตุครับอันเนี้ยไฟคิดสิ่งนี้คือโดนไฟเผาครับอาการ burn
อืม แล้วผมต้องทำไงถึงจะตายอะ
อืม
ต้อง
ก็ต้องโดนฆ่าครับแต่อันนี้คุณโดนไฟเผา
ใช่
ไฟเผายังรักษาได้ครับ เพราะว่าที่ผมนำว่าไฟเผาเพราะไอ้ตัวจิบิไอ้เล็กๆจิ๋วๆนั่นนะมันแค่พ่นไฟกากๆมาครับ
สักอย่างอะที่เขาไม่เรียกว่ากล้องอะ ที่แอดพูดอะ
Overlay ครับ
เออใช่ผมมี overlay แล้วนะครับเนี่ย คุณ
อุ้ย overlay NVIDIA เลยไหมแบบว่ากดแล้วอัดหน้าจอได้ด้วยอย่างเงี้ย
invert มีครับแต่ใช้ไม่เป็น
แบบนี้ต้อง Ultimate F4 เนี่ย
อาคาเนะคนนี้เหรอ พัด
ใช่อาคานี้คือคนที่เฮลิคอปเตอร์อยู่นะ
ไหน
ไม่
คนนี้คนนี้
อ๋อคำสั่งเนาะ
承太郎、奴のスタンドザ・ワールドの正体は時間じゃ。時間を止めるスタンドなんザ・ワールド。
เอาอีกแล้ว
อีกแล้ว ท่านเทพ โอ้ท่านเทพท่านเทพดาบน่ากลัวมากอ่า
ขยับไม่ได้อ่า
Seriously? Talk about showing off.
เทพว่ะ
ที่จริงแล้วอาวุธด้านหลังคือพ็อปครับอาวุธของจริงอยู่ทางขวา
จึ๊บ
リンボスカンパニー。